แค่บอกให้อยู่ห่างจากอัญญาให้มากที่สุดเนี่ย มันเข้าใจยากมากหรือไงฮะ
เออ เข้าใจยากดิ ก็นายเอาแต่บอกให้ระวังระวังเหตุผลอะไรก็ไม่เห็นจะเคยบอกเลย6 เดือนที่ผ่านมา เรารู้อะไรบ้าง ข้อหนึ่งเขาเป็นนางแบบชื่อดัง ข้อสองเขาเคยเดทกับนาย เขาเป็นใคร อันตรายยังไง น่ากลัวยังไง ไม่เห็นจะเคยบอกสักอย่างเลย อย่างน้อยก็น่าจะบอกกันหน่อยปะว่านายกับเขาแยกทางกันยังไง
เลิกบ่นเถอะ อะไรที่ไม่ควรรู้เนี่ย ก็ไม่ต้องรู้ และโฟกัสในสิ่งที่ตัวเองต้องทำได้ละ
เปลี่ยนเรื่องอีกแล้ว
ดีลของเราคือเธอจะต้องลงประกวด และต้องชนะเท่านั้น ส่วนเราจะขอเข้าถึงชุดบุหงาหมื่นภมรแค่นั้น ถ้าเกิดว่ามีอะไรผิดพลาด จนเธอต้องตกรอบเนี่ย ความสัมพันธ์เราจะจบลงทันที
รู้แล้วนะ